Same Me. Play Game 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 Same Me.
Play Game Same Me Play Game Same Me
อ่าบอกเลยว่ามาไวเพราะว่าเราอ่ะอยากจะเล่ามากๆจริงๆนะฮะกับ Play Game Same Me นะครับ คือเมื่อคืนนี้อ่ะนะ งาน PlayStation ไฟว์ นะฮะที่มีการเปิดตัวกันไปนะอุ้ยเสียงดังตกใจ <laughs> กำลังมอนิเตอร์ตัวเองอยู่ประมาณนี้นะฮะอ่ะก็คือเมื่อคืนอ่ะตอนประมาณตีสามใช่ไหมก็มีงานเปิดตัวนะฮะ จริงๆเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นงาน showcase นะฮะอีกหนึ่งครั้งของเจ้า PlayStation ไฟว์ นั่นเองนะฮะซึ่งทาง Sony เองเขาก็จะมีการออกมานะครับประกาศเปิดตัวเกมใหม่นะซึ่งต้องบอกเลยว่าสร้างความฮือฮามากๆนะฮะแต่ว่าที่ฮือฮามากกว่านั้นก็คือเรื่องของราคานะครับ ราคาค่าตัวของเจ้า PlayStation ไฟว์ เนี่ยนะฮะ คือมันดีขนาดนี้ทำไมราคามันแบบว่าเย้ายวนใจมากๆนะคือเริ่มต้นนะครับราคาเนี่ยคือตีเป็นเงินไทยหยาบๆนะฮะเริ่มต้นที่ หมื่นสองพัน ไปปลายหรือว่า หมื่นสามพัน นิดๆประมาณนี้แหละนะฮะก็คือว่าเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะฮะก็ตีเป็นเงินไทยก็คูณสามสิบกว่าๆไปประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ประมาณนี้แหละนะฮะส่วนรุ่นท็อปครับรุ่นท็อปที่มีเจ้า Drive Blu-ray ด้วยนะฮะจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะฮะตีเป็นเงินไทยประมาณ หมื่นหกพัน อ่ะถ้าเกิดเข้าไทยนี่ก็น่าจะบวกภาษีไปประมาณพันนิดๆนะ น่าจะ หมื่นเจ็ดพัน ปลายๆแหละประมาณนี้นะซึ่งราคาค่าตัวบอกเลยว่าน่ารักกุ้งกิ้งมากๆทีเดียว <laughs> ซึ่งตอนแรกที่ข่าวลือบอกว่าเอ้ยราคามันจะแตะ สองหมื่น หรือเปล่านะฮะซึ่งพอเราเห็นราคาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ เบาใจนะเออแล้วก็เขาวางจำหน่ายนะฮะประกาศมาแล้วด้วยว่าจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับแบบ worldwide เนี่ยก็คือพร้อมกันทั่วโลกเลยนะครับอ่ะใครที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันในช่วงวันแรกๆนะฮะก็เตรียมเงินเอาไว้เลยนะครับส่วนของตั้มเองนะก็ต้องบอกเลยว่าเราเองเห็นราคาแบบนี้แล้วมันก็กิเลสก็มานะแต่ก็ต้องรอนิดนึงเพราะว่ารอรอเกมที่อยากเล่นคือเราอ่ะชอบเล่นเกมแนวสยองแนวผีๆอะไรอย่างงี้ไงเราก็รู้สึกว่าเออมันยังไม่มีเกมอะไรที่แบบว่า เตะตาต้องใจให้เราต้องรีบซื้อวันแรกอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าคาดว่านะน่าจะเป็นไปได้ว่าในช่วงฮาโลวีนเนี้ยเขาอาจจะมีการเปิดตัวเกมแนวสยองนะฮะในช่วงเวลาฮาโลวีนสามสิบเอ็ดตุลาอะไรเงี้ยนะก็มารอลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้เราก็ตามทวิตนะฮะพวกแบบว่าค่ายพัฒนาเกมหรือว่าทาง Sony Japan เองเขาก็มีการแยบมาเบาๆว่าเออมันจะมีเกมแฟรนไชส์ที่แบบว่าเคยหายไปแล้วกลับมา reboot ใหม่อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่มีการเปิดตัวไปเมื่อคืนนอกจากราคาจะสุดว้าวซ่าแล้วนะฮะก็คือเรื่องของเกมที่มีการเปิดตัวเมื่อคืนโอ้โหบอกเลยว่าตื่นตามากๆ God of War ภาคใหม่เลยนะฮะอันนี้คือ เขามีแต่โลโก้ยังไม่มีตัวอย่าง gameplay นะฮะ แต่ว่าอันนี้ที่พีคสุดก็คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะเหล่ามักเกิลใช่ไหมล่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวอย่างเกมที่มันขนลุกขนพองมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับชื่อว่า Hogwarts Legacy นั่นเองครับ คือง่ายๆว่าตัวเกมเป็นแนว Harry Potter ที่เราอะนะฮะจะต้องแบบเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งในนักเรียนโรงเรียนฮอกวอตส์เลยประมาณนี้นะฮะเข้าไปเลือกหมวกคัดสรรประมาณนี้แล้วก็เป็นเกมแบบ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบประมาณนี้ให้เราเนี่ยไปแบบใช้ชีวิตในโรงเรียนฮอกวอตส์ไปเรียนอาจารย์ปรุงยาอะไรเงี้ยนะไปเรียนวิชาต่างๆเออแล้วก็ยังมีการแบบทำ quest ต่างๆด้วยจากที่เราดูในตัวอย่าง gameplay เมื่อคืนนี้นอกจากภาพจะสวยมากๆแล้วนะฮะตัวเกมก็คือน่าจะโดนใจนะครับเหล่าสาวกแฮร์รี่นั่นแหละเพราะว่าจากตัวอย่างที่วิเคราะห์ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีทุกจุดเด่นต่างๆที่ทำให้แฟนๆแฮร์รี่เนี่ยเคยหลงรักนะครับเต็มไปเต็มไปหมดเลยนะในตัวอย่างเออมันน่าสนใจมากๆซึ่งเขามีการเปิดวางจำหน่ายเกมนี้นะฮะน่าจะประมาณปีหน้าแหละเพราะว่าในตัวอย่างเขาบอกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าเออเราเชื่อว่าต้องมีหลายคนอ่ะที่แบบว่าอย่างเพื่อนเราที่เป็นสาวแฮร์รี่อะไรเงี้ยเขาก็แชร์ตัวอย่างเกมนี้ตั้งแต่เมื่อคืนละเออนะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเกมเลยนะฮะที่มีการเปิดตัว Final Fantasy สิบหก ประมาณนี้เออภาพสวยมากจริงๆนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าวันที่ สิบเก้า นี้นะฮะเราจะได้เล่นเกมอะไรกันบ้างจริงๆแล้วเนี่ยก็มีเกมที่เปิดตัวมาพร้อมกับ Play ห้า เลยใช่ไหมมี Spider-Man ภาคใหม่อะไรเงี้ยนะก็ตื่นตาตื่นใจมากๆอ่ะเตรียมเงินกันไว้แค่นั้นพอ
Play Game Same Me Play Game Same Me.
จบกันไปนะครับสำหรับราคา Play ห้า นะครับที่ราคาน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่เมื่อคืนน่ะก็คือแบบไถ Facebook ไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราอ่ะไปกดไลค์เพจ PUBG Mobile ไว้ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าเขามีการ พี อาร์ นะครับเป็นเป็นแคมเปญใหม่เนี่ยแหละนะฮะประมาณว่าเออแคมเปญใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยนะฮะได้ยิงปืนแบบสดใสฟรุ้งฟริ้งนะฮะแต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นะครับว่าในภาพโปรโมทตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรูปด้านหลังนะฮะของหญิงสาวทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะฮะนั่งอยู่บนรถประมาณนี้นะครับแล้วก็มีธีมที่มันเป็นสีชมพูนะฮะและที่น่าสนใจก็คือว่าตรง พวงกุญแจตรงพวงตรงพวงกุญแจตรงกระจกมองหลังเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นพวงกุญแจ หมวกสัญลักษณ์ของ พับ จี ใช่ไหมและก็จะมีแท่งบงที่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของวงวงหนึ่งที่ตอนนี้มาแรงมากจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยตีความกันไปแล้วก็ไม่ต้องทายกันแต่อย่างใดเพราะว่าทางด้านของอ่า เอ่อแฟนเพจนะครับต้นฉบับเลย Blackpink นี่แหละเขาก็เป็นการเขาเขาก็แชร์เองเลยว่าเนี่ย เออ Blackpink เขาจะไปร่วม collab กับเกม PUBG Mobile ไว้คุณ <laughs> เข้าไปตามอ่านคอมเมนต์กันเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยคือมีสาวกที่จะเตรียมตัวนะฮะที่จะแบบเสียเงินในการเติมเกม เพื่อที่จะเอาไอเทมที่โอ้เป็นลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเจนนี่ต่างๆ ประมาณนั้นเออก็ไม่รู้ว่าจะมีการปล่อยให้อัปเดตเมื่อไหร่กันนะ แต่เอาเป็นว่าก็คือน่าจะสร้างความฮือฮาได้ดีเลยแหละนะครับการดึงเอา Blackpink นะฮะมาร่วม collab กับเกม PUBG Mobile นะครับซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับเราก็จะรีบมาอัปเดตให้ฟังนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ตั้มก็ได้เข้าไปลองเล่นดูแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เล่นเกมนี้มาเกือบปีแล้วด้วย <laughs> อ่ะก็คือว่าติดตามกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเกี่ยวกับวงการเกมเมื่อไหร่นะตั้มจะรีบมาเล่าให้ฟังกันแน่นอนนะกับช่วงนี้ครับ Play Game Same Me กับผมดีเซตั้มอภิวัตรวันนี้มาเร็วนิดนึงรายงานสดกันแบบด่วนๆเลยจ้า
Play Game Same Me Play Game Same Me Play Game Same Me